ไหนก่อน
ไปซื้อตำป้าตำมั่ว
ตำซื้อตำบักหุ่ง
แม่นครับ
ซื้อไม้ผู้ใด
พอผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เราสั่งเตี่ย
ครับ
พอดี <laughs> ก็สิเก็บปกติหนาได้อแต่เด้อ
โอ้ได้ได้ได้ครับ
เอาโอเคไป <laughs> เออสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีลุงตู่ครับสวัสดีครับ นี่เด้ พูดว่าโอ้ผู้นั้นผมพูดจะกินตำบักหุ่งอ่ะ จมปุดปุดใช่ไหมหันไหม ลูกน้องเจ้าอ่ะ
ผู้ใดเนี่ยจมอ่ะ
ลูกน้องว่าเจ้านะแม่
เป็นหยังจมหยังอ่ะ
ไปซื้อตำบักหุ่งเงินเขาบ่ให้ว่าสันจมเหมือนกันวะผมเลยว่าอัน้
โอ เขาก็มีวิธีการ
เอาลงบัญ ลงบัญชีไว้สันว่า
ลงวันที่ทางการไว้เด้อ มีวิธีการตัว
เอา แล้วเก็บปกติในก้อนสัน
จัดการตัวมามาเอาคือขึ้นยาพอดีจาน
พอดีครับผมกับว่าอยู่สันดินี่ลูกตู้นี่
มากระเทียมมีทั้งวันทั้งแกพอดีเลย
แม่นครับกฐินข้างรั้วโอ้ยบุญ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 มาแก่ๆบนลูกตู้บุญ
แม่นแม่น
เฮ็ดจังไดว่าเขาสิข้ามไปเอาป่ะเหรอ
มากอกได้มากอกได้มากอก
นี่เด้ตัวอ่อนกับมีลูกตู้นี่
ต้นมากอก ปากแก้ต้นมากอก
นี่เด้ เนี่ย นะพอดีถ่าตำบักหุ่งเสียออกมา ได้แล้วครับมากระถิน เอา บ่ได้เอายากคือเลี้ยงงัวได้เดี๋ยวนี้ มากระถินได้ซื้อนั่นเดี๋ยวสิไปเอาหมากแก่บาดนี่หมากอ่อนนะมาก่อน เถื่อผู้ไม่อยากกินหมากอ่อนหมากแก่ เดี๋ยวไปเอาหมากแก่ก่อนพี่น้องบาดนี่ เอาเอาไว้ตะแคนี่แหละอยู่สำนักงานนี่พี่น้องมาฮอดแล้ว มื้ออื่นก็สิได้เดินทางมาเนี่ยรถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เฮ้ย มาแดดแท้
แดดปานนี้คือแดดบ่ทุกอัน เห็นบ่ลานบ่
บ่อยบ่คือกันโอ้ยเอ้ยข่อยว่ามันลืมแล้วบ่เว้านำมื้อนั่นเนาะ เอ้ยข่อยมันลืมแล้วบ่เนาะมื้ออยู่โคราชน่ะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยงวดรถสิสามเดือนแล้วได้จังดอกว่าเออเออเดี๋ยวจัดการให้เมียดเลย
บ่น้ำเล่นวะ
บ่นำเลยวะเมียดเลยวะเดี๋ยว เฮ็ดหน้าก่อนจังสิถาม
ใส่ความคิดอยู่ บ่เกินมื้ออื่นดอกมึงส่ง
<laughs> บ่เกินมื้ออื่นดอก สามสิเข้างวดที่สามแล้วนี่เหลืออีกจักมื้อบ่นี่
เราก็ของวันที่สี่
งวดไว้บ่ได้เด้เขาสิมาเอาเอามากระถินนี่ก่อน พูดน่ะปากกางคักเลย มาแล้วบ่
ครับผม
เอาตัวแกตัวสั่นนี่พระกฐินกูเก็บไว้ทาแล้วนี่
พี่น้อง
ปาดโถตำยังหัน ตำซั่ว
ตำซั่ว
กับตำปลา
ตำปลา
ปาดโถ ปาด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 เสร็จละมาเด้อมาเด้อ งุงยิงงุงยิงอยู่พุ่นน่ะ
นี่ไงล่ะ
มาแล้วมาแล้วนี่มันสิไข่เครื่องกวน
นี่นี่ไงมันกินมื้อ
เทออกแล้วเทออกแล้ว ปาดพี่น้องเอ้ยตำบักซั่วผู้ใหญ่บ้านลุกตัวมา ผู้ใหญ่บ้านขึ้นอยากพอดีเลย อืม
ไปร้านแบบ
เห็นพ่ออ้วนหนึ่งเขาคว้าปั่นเขานะพ่ออ้วนจักปั่นนะมาจำมา
เดี๋ยวเอากล้องเขามา
เนาะ อันนี้ตำบักซั่วได้พี่น้องเลย โอ้อันตำปลา ออกเที่ยวมาแล้วนี่ตำซั่วครับพี่น้อง
เดียวแป๊บเดียว
เออเถอะ จังบ่บาดนี่
เนี่ย
พูดนะ เออตำซั่วตำปลา มันก็เมียนแล้วแนวคู่กันแล้วนี่ กับปลากระถินนี่ นี่พี่น้องให้ปลากระถิน เสียออกคนไปซื้อแล้วนะนี่ แน่มันเข้ากันกับผักกระถินแก่นะพี่น้องเลย
ชื่ออะไรก็
อืม
ชื่ออะไร
น้องโก
ฮะ
น้องโก
น้องโก
บ้านน้องกู โอ้ ว่ามันคือดู
แสดงว่ามีผู้สาวตามหุ่งอยู่บนนี้สันนี่
ว่ามันชาบร้านนี่มัน
ว่าเออบ่เลยคือบ่ไว้แต่ว่า มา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  เราขอเขาน้ำผู้อ้วนเอิ้นผู้อ้วนมากินน้ำกันนี่ออกมา
คุณไปซื้อบ้านน้องบ้านน้องปัว
ห้วยขอยมีสมห่อนึงอยู่เด้ สมงัว เอาสมงัวมากินกับกันนะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง เอิ้นผู้อ้วนมากินน้ำกันนะออก นี่สมแก้มรู้หรือพี่ ทอดสิ้นหลอดแต่เมื่อคืนพอนี้นี่ ติดไว้ในหลังรถก็เลยเอามานำ สมมาแต่อุบลนี่แน่ๆๆฝากเข็มมาลาดนี่ <laughs> ว่าเดี๋ยวมากินบ่ได้กินเมื่อคืนนี่ไหม สมผู้เฒ่าเพิ่นขั้น แกมึงดู เป็นแนวอื่นล่ะบ่จัก เออเถอะเออ
กันมาขึ้นบ่นี่นะ
ได้อยู่ขั้นเมื่อวาน
วันวัน
สมกับสิ้นหลอดนี่ทอดมา อืมผู้เฒ่าเพิ่นทอดให้เมื่อวานบ่ได้กินข้าแต่นอนเมื่อคืนนี่ ใส่ล่ะมาเด้อมาเด้อ มามาครับมามา มาตู่ลุงลุงตู่ ตำบักหุ่งกับบักกะถินแก่มันก็เข้ากันประตูแล้วนี่
ใช่ครับจะว่าไป
ได้สิมาก่อน บอกเราเสียบบ่มันน้องกูสิบอก
มันน้องโก
อืม
นี่บอกไหนร้านบ้านน้องกู นี่บอกร้านขายเนื้อปะ
งั้น
สดทั้งน้ำทั้งตอนเลย
ร้านขายเนื้อเลยปะ
ซิมมาก่อนพี่น้อง อืม มาพยาบาลมา ใช่ไหมใช่ไหม
เนื้อแห้งมาใส่
มาแต่บ้าน แต่เมื่อคืนผม
อืม จ้า ขากล้องพี่วะอะไรปะขากล้อง ขากล้องกับปะ ขากล้อง
โอ้บอครับนี่ละ ตั้งสู้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ไล่สดเท่าท้ายคลิปซื้อ พาดเขานอนไหม อาบน้ำมั้ง สิเหลือแต่เมื่อคืน
ปั๊มยังไงจ๊ะ ปั๊มยังไง
ปลา ปลาดอกถั่ว
อืม
ตำซั่ว โอ้ที่บ้านแล้วไปไหน มาเด้อมาเด้อปกติแกก็เก็บมาให้แล้วเด้อนี่ เอา
อืม
มาครับมามา
อืม
เนี่ยเห็นยังกันล่ะ โอ้
<laughs> ตำซั่วกับตำปลาพะนะ
ปาด
สุดยอดเลยเมนูนี่
มามาครับพี่น้อง
เออก็สิแม่นมาเบ่เนาะ
โอ้
โอ้อัน
แซ่บแซ่บสมราคาคุยอยู่ได้เลย
กินหัวนี่ก็สิกินบ่ได้หรอกมึงส่ง
แม่ง
อืมผู้ลางคนวะ
โอ้ยคนละอย่างเลย
ผู้บ่กินเนื้อ
โอ้คนละทีมคนละทีม
เส้นหลอดกับหัว
ว่าแม่นพากันเฮ็ดหยังกัน
อืม
นั่งอยู่นี่มีตาท่านขุน
คุณคุณยังเนาะครับ
เอออันนี้คุณยังนี่
คุณสแตกครับ
โอ้อันนี้ดิ
ว้าว
เออ
คือเพื่อกันมานอกไปเนาะ
เออเอา
อืม
อาดมีแต่คุณเนาะ
มาประวัติมามามาดูเนี่ย
มามามา
มาบวชมามามา
โอ้ย
สองหกคน
ของแท้ของแท้เอาจัดไป
อืม
กินมะม่วงสองหน่วยเลยเว้ย
อืม
สุดยอด
แซ่บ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 
มาบ่มามา
แซ่บแบบมะม่วง
แซ่บสมราคาจะออกมาอยู่
แซ่บสมราคาออกว่าอยู่
บักม่วงเนี่ยวะนี่บักม่วงอย่าบอกเลยว่าม่วงต้นนี้
มะม่วงต้นนี้แซ่บอยู่เลยแหละมันหอมหรอ
โอ้ย มันผสมนี่แล้ว
มันผสมแล้วเป็นหวานๆอยู่
พอผ่านดอกคันผสม
ก็หวานแล้ว
อืมทำชั่ว
อืมดู
เอากิน กินสมลายบดแล้วมัน
ต้องเอาผสมเปรี้ยวเปรี้ยว
คือเฮานะ
เอามา
มากสวมมาบอกจะมาให้แต่บ้าน
โอ้ยเราจะกินบักม่วงหน่อยไหม
เอาพวกเราใส่อย่างเข้าไปใส่สินงาน
โล่งนะ
พี่
มือเลย
นำในบ้าน
บ่ผม
บักม่วงน้อยเขาแกนไว้แล้วอยู่บ้านน่ะ
นั่นแหละย่ำบักม่วงหน่อยไหม
เป็นเงาเห็นแตะมือสงกรานต์
อืม
มาใส่ดิโน่
บักม่วงยัดโบกอ่ะ
มาใส่ดิโน่ไป
เอาในบ้านสิ
สงสัยถามมาก่อน
อืมขากหลายพี่น้องเอาเด้อมาเด้อมาเด้
โอ้ย
โทรหามาด้วยเจ้า
อบัดนี้เด้อ
อาด
จวดจัดจวดจัดน้ำกัน
คกแล้วเท่าไรนี่จ้า
ห้องละห้าสิบบาทครับ
อ
บาทื
ด
บักยางคุ้มปะ
บ้านไหนก็เครื่องโพดแต่ได้กำไรอยู่
หืม
โคโลหกสิบบาทมันก็ให้หลายแต่ปะ
เอากำไรอยากไหนวะ
บ้านนอกแค่บ้านนอกมาเที่ยวในเมืองนะ
เอาบ้านนอกเขาจังสิละ
เอากำไรจากไสวะว่าสันวะ
ลายไปเลยมันเสียบไปเลย
อืม
ลวงยันลวง
ไหลสดกันนะวะ
มันแพงไม่ได้กินเจ้าก็มันแพงผู้ได้ผู้
อืม
เอาเดี๋ยวปัจจุบันเลยสด
โอ้ยคลิปเดียวคลิปเดียว
ปนขากล่อง พอดีบอกสม
พอดี
สมงัว
โอ้ย
ผู้ใดเห็น
ไม่ใครหม่ำนะไม่ใครหม่ำไม่แม่นสุก
พวกเรา พวกเราขั้นให้แล้วเอามา
เออจานไว้
ว่าสิกินบ่ได้กิน
ขั้นเสียบอยู่เป็นเตาเนี่ยมาขั้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอามา
นั่นนี่ผู้เฒ่า
เป็น
เด้อมึง
เอ
ก้อนเลย้
ย มีแต่ท่านคุณเนาะมา
ก็ได้เนื้อมาโรสิกันให้แซ่บ สุดยอด
มาเบิ่งขุน
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับ
จวด
บ๊ายบายยามมื้อแลง มื้ออื่นออกเดินทางมื้อแลงลูกตู้ออก แปลวันขนมมันนี่ไปขายน้ำบ่เนาะ
ไปปะ
มันยัง
เดี๋ยวเงินนะ
เก็บมากเกษตรนี่ไปขาย
ของหวานบ่
ดูมา
ขายขายได้จังเสียเงินขึ้นเนาะ
เก็บมาพักเกษตรเนี่ย
บ่ขนมหม้อแกงไหม
โอ้ยหอนๆจริงๆนะ
เดี๋ยวเมื่อไหร่จะพันปัญหา
เด้พ้นราคามันจะมากิน
โอ้ยธนาคารเนี่ยได้ไปปล้นกับบ่ได้กัน แต่ละคนมีแต่คนหนาลาได้เดี๋ยวนี้
ผมบอกแกงก็มันสิแซ่บอยู่
แม่นครับขนมหม้อแกงสามพันร้อย หาทุนไหนเดี๋ยวนี้บ่แม่นหยังเนี่ยหาทุนไหนนี่ผู้ใดสิเป็นทุนไหนนี่
เออมา
โอ้พอราคาน้ำมันไปปทุมธานี
อืม
สันนี่ เอาไล่สดขึ้นมาดูเถอะได้ขายของ
หมอแกงมันแซ่บอยู่
เอาพี่น้อง พี่น้องทั้ง
โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
เอฟ บี เอฟ บี เรียว